ค่ะ สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรากลับมาพร้อมกับความรักนะคะ วันนี้นะคะก็จะพูดถึงเกี่ยวกับความรักนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เนื่องจากในคลิปนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับความรัก ใน ประเทศของอิสราเอลนะคะ ซึ่งจะพูดถึงความรักยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะจะเรียนประโยคเกี่ยวกับความรักนะคะ ในภาษาฮีบรูอ่าอ่านว่าอย่างไรบ้างนะคะ เราไปเรียนรู้ประโยคและคำศัพท์ต่างๆกันค่ะ อันนี้ ระวัก อันนี้ผู้ชายพูดนะคะ อันนี้ ระวักค่ะ อันนี้ผู้หญิงพูดนะคะ หมายถึง ผมยังโสด ฉันยังโสดนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ อัตตานาสุย อันนี้ถามผู้ชายนะคะ อัตเนสุอา อันนี้ถามผู้หญิงค่ะ ว่าคุณแต่งงานแล้วใช่ไหมนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ อันนี้เมโอฮาฟ อันนี้ผู้ชายพูดนะคะ ถ้าผู้หญิงพูด อันนี้เมโอเฮเวต นะคะ หมายถึง ผมฉันกำลังมีความรักนะคะ ต่อมาค่ะ เซ ฮาเทเลโฟนเชลี อันนี้ก็คือพูดถึงว่านี่คือเบอร์โทรศัพท์ของฉันของผมนะคะ อันนี้ไม่แบ่งเพศชายเพศหญิงนะคะ อัตยาฟะ อัตยาฟะ นะคะ อันนี้หมายถึงคุณสวยจังนะคะ คุณสวยนะนะคะ เป็นการชมนะคะ อัตเมตุกา อัตเมตุกา นะคะ คุณน่ารักมากหรือคุณอ่อนหวานจังนะคะ อันนี้เป็นการชมผู้หญิงนะคะ คำต่อมาค่ะ Yes lach inaim yafot เป็นการชมผู้หญิงนะคะว่า ดวงตาของคุณสวยมากนะคะ Yesh lach chiyuch yafe นะคะ ก็คือหมายถึงว่า คุณมีรอยยิ้มที่สวยงามมากนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ อันนี้ โวเจ เลนาเชกโอตัก นะคะ อันนี้ ผู้ชายพูดกับผู้หญิงนะคะ ผมอยากหอม หรือจูบคุณนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ เอฟชา เลนาเชค อดคะ อันนี้ก็ถามกลับนะคะ ว่าฉันหอมแก้มคุณได้ไหม นะคะ อัตเนระเอตเมอุเล นะคะ อันนี้คือเป็นการชมผู้หญิงนะคะ ว่าคุณดูดีมากเลย อะไรประมาณนี้นะคะ מתוק שלי อันนี้ผู้ชายพูดนะคะ ถ้าผู้หญิงพูด מתוקה שלי นะคะ ซึ่งหมายถึงว่า หวานใจของผม หวานใจของฉันนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ ฮาตินัสอีลีก็คือเป็นการขอคุณแต่งงานนั่นเองนะคะ คุณจะแต่งงานกับผมไหมนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ את האחת שחיכיתי לה כל חיי นะคะ อันนี้ก็คือคุณคือคนที่ผมเฝ้ารอมาทั้งชีวิตนะคะ พูดได้ซึ้งมากเลย ประโยคต่อมาค่ะ נועדנו זה לזו นะคะ ก็คือเรามีความหมายต่อกันและกันนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ אני רוצה להיות איתך לנצח นะคะ ก็คือผมต้องการอยู่กับคุณตลอดไปนะคะ אני לא יכול לדמיין את חיי בלעדייך นะคะ ซึ่งหมายถึงก็คือผมไม่สามารถจินตนาการถึงชีวิตของผมหากไม่มีคุณอยู่ด้วย ประโยคต่อมาค่ะ אני חולה עלייך นะคะ ก็คือผมคลั่งไคล้คุณเป็นอาการป่วยนะคะ ป่วยในเรื่องของความรักนะคะ ประโยคนี้นะคะ ก็เป็นประโยคที่ผู้หญิงพูดกับผู้ชายนะคะ אני חולה עליך นะคะ อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วขั้นต้นนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ אני מת עלייך นะคะ คำว่า met นะคะ ในภาษาฮีบรูแปลว่าตายนะคะ แต่มันเป็นคำเปรียบเปยนะคะ ผมบ้าคลั่งถึงคุณนะคะ ผมบ้าคลั่งถึงขนาดคือจะเป็นจะตายอะไรประมาณนี้นะคะ אני מתה עליך นะคะ אני מתה עליך นะคะ อันนี้ก็คือฉันบ้าคลั่งถึงคุณนะคะ อย่างที่ได้อธิบายไปข้างต้นนะคะ คำต่อมาค่ะ אני דלוק עלייך นะคะ ก็คือผม รักคุณมากมากคือ คำว่าดรุกเนี่ยนะคะ เป็นคำเปรียบเปยเช่นกันค่ะ เป็น เหมือนกับความสว่างความร้อนแรงนะคะ เหมือนไฟนะคะ ลุกเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ อันนี้ดรุคะอะเลค่ะ อันนี้เป็นประโยคที่ผู้หญิงนะคะ พูดกับผู้ชายนั่นเองนะคะ ฉันรักคุณมากๆนะคะ อันนี้เมโอฮาบบักนะคะ อันนี้คือผมตกหลุมรักคุณนะคะ อันนี้ เมโอเฮเวตเบค่ะ อันนี้ก็คือผู้หญิงพูดกับผู้ชายนะคะ ฉันตกหลุมรักคุณเข้าแล้วนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ อันนี้เมคาเบฟโอตัก นะคะ อันนี้เมคาเบฟโอตัก ก็คือผมชอบคุณนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ อันนี้เมคาเบเวตโอตค่ะ นะคะ อันนี้ผู้หญิงพูดกับผู้ชายนะคะ ฉันชอบคุณนั่นเองค่ะ ค่ะ ประโยคต่อมานะคะ อันนี้โอเฮเวตโอตค่ะ อันนี้ผู้หญิงพูดกับผู้ชายนะคะ ฉันรักคุณนั่นเองค่ะ ส่วนประโยคนี้นะคะ อันนี้โอเฮฟโอตัก เป็นประโยคที่ผู้ชายพูดกับผู้หญิงนะคะ ว่าผมรักคุณนะคะ อันนี้โอเฮฟเอทเคมนะคะ อันนี้เป็นการพูดนะคะ จากผู้ชายนะคะ ถึง หลายๆคนนะคะ ว่า ผม รักพวกคุณนะคะ แต่ถ้าผู้หญิงเป็นคนพูดนะคะ อันนี้โอเฮเวต เอทเคมนะคะ ก็คือฉันรักพวกคุณนั่นเองค่ะ อันนี้โอเฮฟเอทเคนนะคะ อันนี้ ก็คือผู้ชายพูดกับ พวกผู้หญิงหลายๆคนนะคะว่า ผมรักพวกพวกเธอและพวกคุณนะคะ ที่มีหลายๆคนเฉพาะผู้หญิงนะคะ ถ้าผู้หญิงพูดนะคะ อันนี้โอเคเวตเอทเคนนะคะ อันนี้คือผู้หญิงพูดกับพวกผู้หญิง นะคะ ที่มีหลายๆคนนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ อัตตาขบชีเบโซฟฮาชวัวนะคะ อันนี้การเป็นการถามนะคะว่าคุณว่างสุดสัปดาห์นี้ไหม ประโยคต่อมาค่ะ เอโฟอัตตาโอเจ เลฮิปเกชนะคะ ก็คือถามนะคะว่าคุณต้องการพบกันที่ไหนนะคะ เป็นการนัดหมายนะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่ ผู้หญิงถามผู้ชายนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ אתה נראה นะคะ נהדר ก็คือเป็นการชมนะคะ คุณหล่อดูดีมากอะไรประมาณนี้นะคะ זה היה ערב נהדר นะคะ ก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะสำหรับช่วงเย็นนะคะ มันเป็นเวลาช่วงเย็นที่ดีมากๆนะคะ อันนี้เอ็ดคาเชลเอเลค่ะนะคะ ก็คือฉันจะโทรหาคุณนะคะเอ็ดคาเชลก็คือโทรหานะคะเอเล่ค่ะ ก็คือหมายถึงคุณผู้ชายนะคะ โทรหาคุณผู้ชายนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนคำศัพท์และวลีเกี่ยวกับความรักกันนะคะ เพื่อเราจะได้นำไปใช้ในครอบครัวของเรากับเพื่อนของเรานะคะ กับแฟนของเรานะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ חג אהבה חג אהבה นั่นก็คือวันแห่งความรักนะคะ ถ้าเป็นภาษาที่เรารู้จักก็คือ Happy Valentine Day นั่นเองค่ะ ค่ะคำต่อมาค่ะ חבר חבר นะคะ ก็คือแฟนหนุ่มนะคะ อีกความหมายหนึ่งก็คือเพื่อนชายนะคะ חברה ก็คือเพื่อนหญิง หรือแฟนสาวนั่นเองค่ะ אהבה אהבה ก็คือความรักนะคะ לאהוב לאהוב นะคะ ที่จะรักนะคะ נשיקה נשיקה นะคะคำว่า נשיקה ก็คือค่ะเป็นการจุ่มพิษนะคะคำต่อมาค่ะ ורדים ורדים นะคะ ก็คือดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบที่มีหลายๆดอกนั่นเองค่ะ פרחים פרחים ก็คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่มีหลายๆดอกนะคะ מתנה מיוחדת מתנה מיוחדת นะคะ ก็คือของขวัญพิเศษนั่นเองค่ะ לב לב นะคะ ก็คือหัวใจนะคะคำต่อมาค่ะ אמון אמון ก็คือการวางใจนะคะคำต่อมาค่ะ סיפור אהבה นะคะ ก็คือเรื่องราวของความรักนะคะ מכתב אהבה ก็คือจดหมายรักนะคะ שיר אהבה ก็คือเพลงความรักนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ אהבה אחת นะคะ ก็คือรักเดียวใจเดียวนะคะ อันนี้ לא אוהב สามารถแปลได้สองแบบนะคะ คำนี้ก็คือผมไม่ชอบ หรือผมไม่รักนะคะ ฉันไม่ชอบ ฉันไม่รักนั่นเองค่ะ ถ้าผู้หญิงพูดนะคะ อันนี้โลโอเฮเวตนะคะ ถ้าผู้ชายพูดก็คือ อันนี้โลโอเฮฟนะคะ ผมไม่ชอบ หรือไม่รักนะคะ ฉันไม่ชอบ หรือฉันไม่รักนั่นเองค่ะ คำนี้นะคะ gam ani ohev otach นะคะ ผู้ชายพูดกับผู้หญิงนะคะว่าผมรักคุณเช่นกันนะคะ อันนี้ ohev et ze นะคะ ก็คือผมรักหรือชอบสิ่งนี้นะคะ อัตาโอเฮฟโอตินะคะ คือผู้หญิงถามผู้ชายนะคะว่าคุณรักฉันไหมนะคะ เป็นคำถามถามถามผู้ชายนะคะ โอเฮฟเอตฮะคาอิมนะคะ ก็คือรักชีวิตนั่นเองค่ะ เคโมเชอัตาโอเฮฟนะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่อ่าพูดถึงว่าเสมือนที่คุณรักตัวเอง เสมือนที่คุณรักบางสิ่งบางอย่างที่คุณรักมากๆนะคะ ขอให้เรารักษาความรักแบบนั้นไว้เช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับประโยคต่างๆ หรือวลีต่างๆ หรือคำศัพท์แต่ละตัวนะคะ ที่ซึ่งเกี่ยวกับความรักนะคะ วันนี้ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะนำไปใช้เป็นประโยชน์กับพี่น้องนะคะ แล้วก็สองสามวันที่ผ่านมานะคะ เป็นวันแห่งความรักของประเทศอิสราเอลนะคะ เพราะฉะนั้นอันนาก็เลยเอาคำศัพท์หรือประโยคต่างๆ เกี่ยวกับความรัก มาให้เรารู้จักกันนะคะ ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็พูดคำเดียวก็คือว่าลาก่อน สวัสดีค่ะ